ครับ นี่วันนี้ก็เป็นวัน ศุกร์ ที่ 16 แล้วนะวันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาดูกัน การ ผสม ไตรโคเดอร์มานะครับ ก็ผสมง่ายนะไม่ได้ผสมยากอะไร นี่ก็เป็นไตรโคเดอร์มาที่ผมเพาะเลี้ยงไว้นะครับ อายุก็ประมาณอาทิตย์ หนึ่งได้แล้วนะครับ ผมก็มากรองนะครับวันนี้เอากากเอาอะไรออกนะครับให้เหลือแต่น้ำนะครับ นี่นะ ตัวนี้เห็นเขียวๆเป็นไตรโคเดอร์มานะครับนี่ ก็ส่วนกากนี่เราก็ไปหมกโคนต้นได้นะครับ โคนต้นทุเรียนต้นผักนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มี ฝนตกชุกนะครับ ตกสลับ กับ แดดบ้างนะครับ ร้อนชื้นนะครับ ก็ เป็น ช่วงสภาพอากาศที่เหมาะสมกับพวกเชื้อรา ต่างๆนะครับ ทั้งเชื้อราดีแล้วก็ไม่ดีนะครับ เราก็เลยต้องมา จัดการด้วยเชื้อราดีนะ คือไตรโคเดอร์มาของเรานี่เองนะ ไม่ต้องใช้ยาเคมีนะครับนี่ กรองไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะได้น้ำ ไตรโคเดอร์มาแล้วก็เราก็มาผสมน้ำแยกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เป็นการ ผสม ขยำผสมน้ำแบบง่ายๆนะครับเพราะผมก็ทำมาตลอดนะครับก็ได้ผลตลอดนะครับ เพราะว่าต้นเล็กเนี่ยผมไม่ได้ใส่ไตรโคเดอร์มาสักทีหนึ่งนะ <coughs> ขอไปด้วยครับ ก็เดี๋ยวก็มาใส่ไตรโคเดอร์มากันสำหรับต้นเล็กนะครับสำหรับทุเรียนต้นเล็กนะครับ ก็ จะพาไปดู สักต้นเนี่ยเดี๋ยวผมขอตัวไป <laughs> กรองก่อนนะครับ เดี๋ยวมันต้องใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งนะก็ฝากกดเลย เดี๋ยวฝากเพื่อนๆก่อนนะเดี๋ยวผม ขอตัวก่อนนะขอบคุณครับ นะครับผมก็ได้ทำ ผสมน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับต้น ไอตัวไตรโคเดอร์มาไว้ทุเรียนนะครับ เดี๋ยว จะพามา รดต่อเลยนะผมก็รดไปบางส่วนแล้ว ขับรถก็ประมาณนี้นะไม่รถเยอะนะ ก็รดประมาณนี้ไม่ได้รดเยอะอะไรมากมายนะก็รดทีละนิดละหน่อย เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างผมจะมาพูดเรื่องไตรโคเดอร์มากับการรักษาโรคพืชในทุเรียนนะครับเดี๋ยวว่างๆจะพามาดูกัน เดี๋ยวพาดูการรดน้ำอีก การรดน้ำไตรโคเดอร์มาอีกสักต้นสองต้นหนึ่ง แล้วก็อาจจะจบคลิปไปเลยนะครับ ถ้าว่างจริงๆเนี่ยผมจะมาอธิบายให้ฟังนะ แล้วก็เป็นต้นพันธุ์หมอนทองนะครับ การรดน้ำไตรโคเดอร์มาก็อยู่ประมาณนี้นะไม่รดเยอะอะไรเดี๋ยว อยู่ต้นหนึ่งนะเป็นต้นทุเรียน ไอตัวชะนีนะครับที่ปลูกในโซนนี้นะครับ ก็เป็นต้นชะนีนะครับที่ ก็เริ่มแตกยอดมาแล้วนะครับ เริ่มแตกยอดมาแล้ว ก็โซนนี้ทั้งหมดนะเมื่อก่อนผมดูแลโดยไตรโคเดอร์มานะ ก่อนที่จะมารู้จักไตรโคเดอร์มาทุเรียนผมตายไปหลายต้นนะ พอหลังจากนั้นเนี่ยรู้แล้วว่าอะไรถูกอะไรผิดเนี่ยก็ปรับแก้สมัยนะก็ช่วงนี้ก็ ทุเรียนก็ตายน้อยลงนะครับ ส่วนมากจะตายจาก โรคที่ว่า มันรากมันงอนะแล้วก็ต้นไม่เจริญเติบโตนะคือรากคดนะ คือรากคดเนี่ยตายไปไม่กี่ต้นเองนะ ส่วนใหญ่แล้วจะโตดีทั้งหมดนะเกือบทั้งหมด ก็จะประมาณนี้นะส่วนของผมที่ดูแลโดยไตรโคเดอร์มาทั้งระบบนะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ